Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
สวัสดีครับ ผมพลวง Clash นะครับ ตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องฟีฟี่ แล้วก็เป็น music di ให้กับคอนเสิร์ตของพี่เบียร์นะครับ Extra Love Concert by ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็หนึ่งวงก็คือวง Getsunova นะครับผมก็มีจริงๆ แล้วก็กำลังร่วมงานกับอีกคนหนึ่งเลยก็คือคุณทรายฟาเรนไฮต์ครับผม ครับเพลงของ Clash ที่เคยได้รางวัลสีสันอวอร์ดเนี่ยก็คือเป็นเพลง Love Scene นะครับ ซึ่งมันอยู่ในอัลบั้มแรกแล้วเราตอนนั้นเราเป็นเด็กอ่ะเราออกเทปครั้งแรกแล้ว เราเด็กมากในวงการคือเริ่มต้นเลย แต่ได้ไปร่วมงานสีสันอวอร์ดแล้วก็มีชื่อเพลงเนี้ยเข้าประกวด เราที่จะโอ้คงไม่ได้หรอกเพราะในงานเนี่ยแต่ละคนคือแบบเป็นเรียกว่าคุณครูของพวกเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ The Sun วง The Sun วง Silly Fools Blackhead Why Not Seven เอยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละวงคือแบบว่าเทพเจ้าของเราอ่ะแล้วเพลงเราเข้าไปชิงแล้วเราก็รู้สึกโอ้คงยากเพลงพี่ๆเขาเก่งกว่าเยอะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันได้มาเราแบบเราตกใจมากว่าเฮ้ยเราได้ด้วยเหรองานสีสันอวอร์ดมันเป็นงานรุ่นใหญ่มากเลยนะเราเด็กแบบเด็กหัดคานอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาแล้วมันก็เป็นความภูมิใจ หลังจากนั้น Clash ก็เริ่มทำงานที่มีเพลงที่เป็นฟังก์ชันแบบแบบ love scene เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือเนื้อหา เพราะหวังว่าเฮ้ยถ้าเราทำตรงนี้ได้ดี เราน่าจะทำต่อไปถึงแม้คนอาจจะฟังเพลงแบบนี้น้อย แต่ว่ามันเป็นเพลงที่ดีงั้นเราควรจะทำครับ
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.